สมาคมประกันวินาศภัยไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการบริหารจัดการน้ำใต้ดินและแหล่งน้ำชุมชนพื้นที่นอกเขตชลประทาน เพื่อการมีน้ำใช้อย่างเพียงพอและยั่งยืน รวมการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำในชุมชน เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค และการเกษตร เพื่อให้ชุมชนและประชาชนได้มีอาชีพ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีพื้นที่ดำเนินการ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขต101 ณ ทุ่งกุลาร้องไห้ ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัด101 เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการน้ำใต้ดินเพื่อการเกษตรที่ครบวงจรแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ตามเจตนารมณ์ของสมาคมประกันวินาศภัยไทย ในการเปลี่ยนทุ่งกุลาร้องไห้ ให้เป็นทุ่งกุลายิ้มได้
เราโชคดีเหลือเกินที่ทางสมาคม ประกันวินาศภัยไทยนะครับได้ให้การสนับสนุนนะครับในการทำระบบน้ำใต้ดิน แล้วพร้อมที่จะขับเคลื่อนให้เป็นศูนย์เรียนรู้ครบวงจรให้กับพี่น้องชาวทุ่งกุลาร้องไห้ รู้สึกขอบพระคุณทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ผมคิดว่านี่คือความยั่งยืนในการที่จะช่วยพี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่สมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับมาสนับสนุนนะครับนอกจากการทำน้ำใต้ดิน อันนี้ก็เป็นโครงการพิเศษนิดนึงก็คือทั้งแหล่งน้ำที่เราสนับสนุนให้มทรอีสานเราก็ยังสนับสนุนให้มทรอีสานนี่เป็นศูนย์กลางในการสร้างภูมิความรู้เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับหรือเกษตรแนวใหม่นะครับแทนที่จะไปติดกับข้าวอย่างเดียวก็จะมีพืชชนิดอื่นๆนะครับส่วนข้าวหอมมะลิก็จะมีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นไปแล้วก็เผยแพร่ไปยัง ชาวบ้านในทุ่งกุลาทั้งหมดเพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนในทุ่งกุลาให้ อยู่ดีกินดีนะครับในอนาคตต่อไปไม่ต้องพึ่งฝนฟ้าทางธรรมชาติหรือว่า พึ่งข้าวหอมมะลิชนิดเดียวก็ต่อไปผมคิดว่าจะมีพืชที่หลากหลายขึ้น
การร่วมมือกันระหว่างสมาคมประกันวินาศภัยไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานในครั้งนี้ ถือเป็นการสร้างต้นแบบการบริหารจัดการน้ำใต้ดินเพื่อการเกษตรที่ครบวงจร ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้อย่างยั่งยืน และที่สำคัญสามารถขยายผลและต่อยอดแนวคิดในการบริหารจัดการน้ำเช่นนี้ ไปใช้ในพื้นที่แห้งแล้งอื่นๆของประเทศไทยต่อไป